มาเถอะครับ ไม่มาครับ โอเค ครั้งสุดท้ายนะครับ ดูที่เขาได้กดคอดโดโกกันหมดเลยครับผม อ่ะ ครั้งสุดท้าย สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งครับกับช่อง จี ที Family นะครับ วันนี้เป็นการอัปเดต patch นะครับ ซึ่ง patch วันนี้จะมีตัวละครเข้ามาใน สุ่มกาชานะครับ อัญเชิญตามธีมนั่นก็คือ ก็อดคอตโดโกไลบ้านั่นเองครับผม ซึ่งตัวนี้นะครับ ซึ่งก็อดคอตไลบ้านะครับ ตอนนี้เป็นอัญเชิญตามธีม นะครับ ก็ จุดเด่นนะครับ ก็จะมีเรื่องอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับ โจมตีระดับเจ็ดนะครับ โจมตีพื้นฐานธรรมดา skill แปด เพื่อเพิ่มพลังงานให้กับทีม มี damage หมู่ แล้วก็มีอยู่รอดเจ็ด ความสามารถเอาตัวรอดค่อนข้างจะแกร่ง อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนะครับ อัญเชิญตามธีมนะครับ วันนี้โชคน้อยนิดนะครับ ดาวไถเคลื่อน คืนวัน ผันผ่านอย่างรวดเร็วนะครับ ก็ สองร้อยดวงนะครับ เราลองดูแล้วกัน เนาะ เดี๋ยวเราเลื่อนไปที่ ไหลปลานะครับ โอเค เขาได้กันทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ ว่าจะได้ไหมสองร้อยดวงนะครับ ครั้งที่สองนะครับ โอเคนะครับ ก็เปิดมาสองครั้งแล้วนะครับ ได้คามิวมาหนึ่งนะครับ ก็ ถ้าตามธีมก็คือแบร์นะครับ เราลองมาดูแบร์นะครับ โอเค ครั้งที่สามนะครับ ไม่ได้ครับ ครั้งที่สี่ครับ รอบนี้รู้สึกจะไม่มีดวงนะครับ ครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้านะครับ ได้ไหมครั้งที่ห้าครั้งที่ห้าครั้งที่ห้า โอ้ยจะมาทำไม โอ้โหกิตนะครับครั้งที่ห้า โอเค ครั้งที่หกครับ หาก่อนครับ ไลบราไลบราครับ โอเคครับ ครั้งที่หกครับ ไม่ได้ครับครั้งที่หก ครั้งที่เจ็ดนะครับ โอ้โห คอนทอสนุได้ตลอดเลยครับ ครั้งที่เจ็ดนะครับ ครั้งที่แปด มาแล้วครับครั้งที่แปด ได้ไหมได้ไหมโอ้โห ไม่ได้ครับการันตีครับ แปดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวกลับไปที่แบร์ใหม่นะครับครั้งที่แปดครั้งที่เก้า ครั้งที่เก้าโอ้โห มีคนได้ เอส เอส อาเทนาด้วยนะครับครั้งที่เก้า ไม่ได้ครับ โอ้มีคนได้ด้วยอะครับโอ้โหครั้งที่เก้า ครั้งที่สิบครับ ครั้งที่สิบก็ไม่ได้ครับ อ่ะครั้งที่สิบเอ็ด ดูเขาได้กันเต็มหมดเลยครับ โอ้โหไอพันทอสอ่าพันทอสได้อีกแล้วครับ ครั้งที่สิบเอ็ดครับ ครั้งที่สิบสอง เรือครับสงสัยครั้งที่สิบสองครั้งที่สิบสาม ไม่ได้ครับ ครั้งที่สิบสี่ โอ้พันทอสได้อีกแล้วครับโอ้โห ครั้งที่สิบสี่ผมได้ บัตรคอสเปกาซัสครับเมื่อกี้ครั้งที่สี่ ครั้งที่สิบห้า ครั้งที่สิบหก ครั้งที่สิบเจ็ด โอ้โห โอ้โห ไม่ไหวเลยครับรอบนี้ อีกสามครั้งนะครับ ครั้งที่สิบหก หายเลยครับ ไลบ้า ครั้งที่สิบเจ็ดนะครับ ไม่ได้ครับ สิ้นหวังเลยครับ ครั้งที่สิบแปด มาเถอะครับ ไม่มาครับ โอเค ครั้งสุดท้ายนะครับ ดูที่เขาได้กดคอดโดโกกันหมดเลยครับผม อ่ะ ครั้งสุดท้าย ครั้งที่ ยี่ สอง ยี่สิบ ไม่ได้ครับผม โอเค ครบแล้วนะครับ ยี่สิบครั้ง เดี๋ยวเรามาดูเพื่อความแน่ใจนะครับ ว่าครบกันไหม ยี่สิบครั้งนะครับ โอเค สามสิบ สี่สิบ หกสิบ สองร้อย โอเคครับ ก็ครบแล้ว วันนี้ภารกิจ ไม่เสร็จสิ้นนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่า เราจะได้เศษทั้งหมดกี่เศษนะครับ สองร้อยดวง โอเค ได้ สี่สิบเอ็ด ชิ้นส่วนนะครับ ก็ถือว่าน้อย เนาะ เปิดไป สองร้อย ดวงนะครับ ได้กลับมา สี่สิบเอ็ด รวมกับ ที่ของรางวัลนะครับ เมื่อตะกี้ ก็โอเคนะครับ ก็ถือว่าภารกิจไม่เสร็จสิ้นนะครับ ไม่ complete ด้วย โอเค เดี๋ยวถึงยังไงก็เดี๋ยวรีรันรอบหน้า คราวหน้านะครับ ก็น่าจะเปิด อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สำหรับ ตัวละครนี้นะครับ เคยทำคลิปออกมาแล้วนะครับ แนะนำตัว skill นะครับ ก็ยังไงลองเข้าไปดูได้ นะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับ แฟนๆ Saint Seiya นะครับ ถ้าชอบเกมนี้นะครับ ก็แนะนำให้เล่นนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตาม เกมนี้นะครับ กับ ช่อง ที ที Family นะครับ ในช่วงของเกม Saint Seiya Awakening นะครับ วันนี้ แค่นี้แหละครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ